บรรยากาศวันนี้ เหมือนห่างจากไอ้คลิปที่แล้วเรามา <laughs> แต่จริงๆก็คืออาจต่างกันแค่สองวัน จากวันนั้นที่เราเพิ่งบ่นไปว่าแม่งร้อนชิบหาย วันนี้หนาวแล้ว วันนี้อากาศอยู่ที่ประมาณสิบแปดผ่านมาแค่สองวันนะ เออสิบแปดฝนก็ตก อากาศก็อึมครึม แต่ว่าอย่างที่บอกว่า แบงก์มันปิดสองวันก่อน วันนี้เราก็เลยจะได้โอกาสเข้าเมืองไปเปิดแบงก์ในโซน downtown แหละ ก็เดี๋ยวอาจจะถ่ายบรรยากาศการเข้า downtown ครั้งแรกของเรา บรรยากาศจะเป็นยังไง แล้วก็ ดูอีกทีว่าวันนี้เราจะได้ทำธุระอะไรบ้างแต่ว่าเราต้องการไปเปิดแบงก์กับเปิดซิม ดูซิว่าจะได้ครบไหม ตามไปดูกันครับ โอเค ปกติอ่ะบ้านเราถ้าจะเข้าเมืองก็คือขึ้นรถไฟตรงนี้ได้เลย บ้านเราอยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นเอง ก็คือมันติดกับสถานีรถไฟ แล้วก็เข้าไปเข้าไปกลางเมือง แต่ว่าเหมือนช่วงเนี้ยไอสถานีเนี้ยปิดซ่อมอยู่พอดี เราก็เลยต้องมา เอ่อขึ้น shuttle bus เนี่ยเหมือนเขาบริการให้ฟรีช่วงที่ไอสถานีนี้ปิดซ่อม ก็โอเค เดี๋ยวเราขึ้นบัสเข้าเมืองกัน ตรงมาสักที่ของกลางเมือง เดี๋ยวเราจะไปเปิดแบงก์ตรง ตึกฝั่งตรงข้ามเนี่ย นู่นไงจุดมุ่งหมายของเรา
พาไปเดินเล่น
เออไม่เป็นไรเวลามี ก็คือเปิดบัญชีของ Bank of America ที่เนี่ย ต้องนัดมาด้วยแหละ น่าจะเป็นจากสถานการณ์โควิด ก็เลยต้องนัดมา ซึ่งเรามีเวลาอีก สิบ นาทีเหลือๆก็เดี๋ยวข้ามไปแค่นี้เอง เราเปิด Bank Account เสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังแบบ เดินชมเมืองต่างๆให้ดู เมืองสวยมากนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้หาข้อมูลมาว่า มีอะไรเป็นอะไรบ้างแล้วว่าเดี๋ยว ยังไงค่อยไปทำคลิปท่องเที่ยวแยกอีกทีว่าท่องเที่ยวในบอสตันเป็นยังไง ตอนนี้ก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรวมๆก่อนระหว่างที่เราเดินไปร้านอาหาร เมามอยสั้นๆแล้วกัน ก็คือ ที่เราเคยบอกว่าเรามา america เคยมา เราเคยไปฝั่งฝั่งแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายอะไรให้ดูหลายๆอย่าง จะได้รู้ว่าบรรยากาศมันต่างกันยังไง แต่สำหรับเราอ่ะตอนเนี้ยเรารู้สึกว่า บรรยากาศมันค่อนข้าง total different เลย เออแคลิฟอร์เนียมันจะเป็นแนวลุยๆหน่อย แต่ว่าเมืองบอสตันเนี่ย ก็ค่อนข้างเป็นตึกๆ แต่ว่ามีความเป็นอิฐอิฐแดงๆเก่าๆ ผมบอกไม่ถูกอ่ะ เออไม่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 ค่อยมีศัพท์ทาง สถาปัตยกรรมอยู่ในหัวเท่าไหร่ บรรยากาศมันก็จะประมาณ ประมาณเนี้ย เออสวยดีสวยดีเป็นเมืองที่สวยดีครับ แล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากรู้สึกว่าเออเนี่ย ถ้าอยู่ในตัวเมืองอ่ะ เดินไปไหนมาไหนก็ได้ ไม่ได้จำเป็นต้องนั่งรถไฟหรืออะไรเลย เมื่อกี้ลอง search ดูแหละ ก็คือ เดินไปร้านอาหารอ่ะสิบห้านาที นั่งรถไฟสิบสาม เท่าๆกัน อาจจะแค่ว่าถ้าขี้เกียจก็ก็นั่งรถไฟได้ แต่ว่าสำหรับอากาศเนี่ยเราว่าเดินเถอะกำลังชิลๆอากาศประมาณยี่สิบ เริ่มชินกับอากาศประมาณนี้ฮะนี่นี่ พวกตึกตึก ต่างๆที่บอก เดี๋ยว เดี๋ยวมาทำคลิปแยก ชื่นชมกับบรรยากาศรอบๆมาก สวยงามอ่ะ ก็ อย่างเพื่อนเราเขาเคยไปยุโรปมาเขาบอกว่าบรรยากาศตรงนี้เหมือนยุโรป ซึ่งจริงๆ ข้อมูลที่เราศึกษามานิดหน่อย ก็บอกว่ามันเป็นเมืองที่ เอ่อเหมือนอังกฤษย้ายมาเป็นเมืองแรกๆ ก็คือเมื่อก่อนตรงนี้เป็นนิวอิงแลนด์ มันก็เลยได้รับสถาปัตยกรรมโซนยุโรปมาค่อนข้างเยอะ ก็เลยจะไม่ได้แบบ traditional American ขนาดนั้น ก็จะเห็นชัดๆเลยว่า ตึกอิฐแดงเนี่ยเต็มไปหมดเลย ก็ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งมันดู mix culture ดี วันนี้พี่ที่มหาลัย พาไปกินอาหารจีน ก็น่าจะอยู่แถวๆไชน่าทาวน์แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวพอไปถึงจะให้ดูว่า ขายอะไรบ้าง มาโซนไชน่าทาวน์แหละ ก็คือ รู้เลยอะว่าใช่อะเพราะว่า แม่งกินทั้งทาง เรามานี่ Winsor dim sum cafe มันเรียกว่าอะไรนะ Hot and sour เออ อร่อยอะซุปเสฉวน ก็ จริงๆเพิ่งมาก็ยังไม่ได้โหยหาอาหาร Asian ขนาดนั้น แต่ว่ากินอะไรแบบนี้ก็ดีอะเพราะว่าทำกินเองแม่ง สั่งด้วยความหิว และความวู่วาม แม่งเต็มโต๊ะแล้ว มันจะกลายเป็นอาหารเย็นวันนี้ด้วย เพราะเดี๋ยวก็คงห่อกลับไป กินไม่หมดหรอกมาสามคน เดี๋ยวลองดูว่าได้กลับไปเยอะแค่ไหน เรียบร้อยสำหรับ Winsor dim sum อร่อยดีครับทุกคนตามมาได้ เดี๋ยวเปรมปักหมุดไว้ให้ เอ่อ อยู่ไชน่าทาวน์บอสตันแหละ Next step จะทำอะไรดี ตอนนี้มีสิ่งที่ต้องทำอีกสองอย่าง ที่อยากจะทำวันนี้ก็คือเปิดซิม ก็คือเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวการ์ดที่เราเปิดมาจากไทยมันจะหมดเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปั๊มกุญแจ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีกุญแจบ้าน เราเดินตัวติดกับเพื่อนมาสี่วันแล้ว เออเผื่อแบบจะอิสระขึ้นนิดนึง แต่ก็ไม่อยากไปไหนมาไหนคนเดียวเท่าไหร่แหละ <laughs> ก็ไปดูกันครับว่าจะไปไหน อันไหนใกล้กว่ากัน โอเค สรุปว่าร้านปั๊มกุญแจอยู่แถวนี้ เราก็เลยแวะมาปั๊มกุญแจก่อน นี่ เพราะเราไม่รู้ว่า เออแถวบ้านเรามันมีร้านอยู่ตรงไหนก็เลยแวะมาตรงนี้ซะเลย ไม่มีกุญแจเข้าบ้านเรียบร้อย ได้มาแล้ว เดี๋ยวไปทำอะไรต่อดี ขอคิดแป๊บหนึ่งอยากจะเดินเล่นก่อน เราธุระค่อยว่ากัน มีเวลาเยอะแยะ โอเค ไปดูกันว่าเราจะเปิดซิมได้ไหม หรือว่ามันต้องทำออนไลน์ก็ไม่รู้อะขอดูก่อน มันจะเป็นสาขาใหญ่ด้วยหวังว่าเราจะคุยรู้เรื่อง หมายถึงกูอะจะพูดกับเขารู้เรื่องไหม โอเค เดี๋ยวแวะไปแป๊บนึง โอเค คุยรู้เรื่อง แต่เหมือนแพ็คที่เราอยากได้อะเขาบอกว่าต้องไปซื้อออนไลน์เท่านั้น แบบเหมือนมันเป็นแพ็กเกจสำหรับการซื้อออนไลน์ก็เดี๋ยวกลับบ้านไปค่อยทำแล้วกัน ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว อาจจะเดินเล่นอีกสักพักหนึ่งแล้วก็กลับบ้าน <laughs> พักผ่อนหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีอีกหลาย plan สำหรับวันนี้ธุระที่ downtown เราก็น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ น่าจะประมาณนี้ก่อน เพราะว่าวันนี้มันฝนตกด้วยก็เลยอาจจะไม่อยากเดินฝ่าฝนเยอะเท่าไหร่ ก็เดินเล่นพอสมควรทำธุระเรียบร้อย ก็เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะไปแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเริ่มพาทัวร์พาเที่ยวชีวิตต่างๆมากขึ้นแล้ว ไปแล้วครับ